เอาเลยครับผมก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Minecraft เนาะเดี๋ยวในวันนี้นะทุกคนมาพบกับผมในรายการใหม่นั่นเองวันนี้เราจะไม่ได้มาเอาชีวิตรอดกันนะแต่ว่าผมจะมาแจกส่วนเสริมหรือพวกอะไรต่างๆที่ทำให้เราเล่นเอาชีวิตรอดง่ายขึ้นหรือเล่นเอาชีวิตรอดได้สนุกขึ้นนั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของ Add-on นะจะเป็นในส่วนของ Add-on ที่ว่า จะทำให้เราสามารถ craft ของได้รวดเดียวแบบใน Java ก็คือใน Java เนี่ยเขาจะกด Shift เนาะแล้วก็กดที่ของที่เขาจะ craft แต่ว่าในมือถือเราเนี่ยมันต้องมากดทีละอันทีละอันทีละอันมันก็เป็นอะไรที่น่าเบื่อเนาะซึ่งในวันนี้ผมได้ไปเจอเป็น add-on ตัวใหม่มานะก็จะเป็นในส่วนของการช่วย craft ของแล้วก็ในการ trade ของกับชาวบ้านก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวผมจะ ไปสร้างโลกให้ดูแล้วกันว่าการใช้ add-on นั้นมันต้องทำอะไรบ้างเนาะ ก่อนอื่นเราน่าจะมีโลกของเราอยู่แล้วล่ะสำหรับคนที่อยากเล่น add-on เนาะ เราจะกดตรงนี้ก็ได้นะหรือ เราจะกด create new world ไปเลยก็ได้เนาะสำหรับคนที่ว่าอาจจะไม่เคยลง add-on มาก่อนเนาะ สำหรับการลง add-on เราจะเล่นโหมด creative หรือว่าโหมดสร้างสรรค์หรือว่าโหมดเอาชีวิตรอดก็ได้นะ เราต้องมาไอ้ตรงเตา furnace นะ ปึ๊บ ที่ไม่ใช่สิอันนี้ผมเข้าใจผิด ต้องมาตรงนี้ให้ตรงรูปโต๊ะ enchant เปิดคำสั่งไปเลยเนาะเพราะว่าตรงเนี้ย ต่อให้เราเปิดหรือไม่เปิดมันก็ไม่มีผลเอาจริงๆแต่ว่าถ้าสมมุติว่า ใครที่อยากจะเล่น add-on จริงๆมันเก็บความสำเร็จไปได้อยู่แล้วเนาะเราก็จะ สามารถเปิดใช้คำสั่งสูตรต่างๆไปได้เลยเนาะสำหรับบางครั้งที่ว่าเราอยากใช้สูตรแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนาะผมแถมให้นิดนึงแล้วกันสำหรับคำว่า keep inventory ตรงนี้ก็คือการ เปิดเล่นแบบตายของไม่ตกนั่นเองเนาะอันนี้ก็ถ้าใครอยากเล่นตายแบบของไม่ตกก็เปิดตรงนี้ไว้เนาะ ประมาณนั้นแล้วก็ ให้เรามาดูข้างล่างสุดเลยนะก่อนที่เราจะเล่น add-on ทุกครั้งไอ้เจ้าพวกนี้ ผมแนะนำให้ผู้ชมเลยกดอันล่างนะแล้วก็ กดเปิดให้มันหมดเลยเนาะ สำหรับ add-on บาง add-on อาจจะไม่ต้องเปิดหมดแต่ถ้าเราอยากเล่นหลายๆ add-on อะไรเงี้ย มันก็เปิดหมดไว้เลยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ หลังจากนั้นให้เรามาดูคำว่า behavior pack behavior pack เนี่ยจะเป็นในส่วนของ add-on ที่เรามีนะ มันเป็น add-on หรือมันเป็น resource pack วะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนผมอาจจะพูดผิดว่ามันเป็น add-on โอเคมันไม่ใช่ add-on นะมันเป็นส่วนเสริมในส่วนของ resource pack เนาะผมต้องขออภัยผู้ชมไว้ด้วยแล้วกันเนาะไอ้เจ้า behavior เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัว add-on ส่วนไอ้เจ้า resource pack เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัว resource pack เสริมเข้ามาเนาะ นี่นะให้เราเลือกไปที่ resource pack เนาะแล้วก็ ตรงเนี้ยตอนแรกมันจะขึ้นมา อาจจะขึ้นมาแบบนี้ ให้เรากดตรงนี้ ครั้งหนึ่งเราก็จะขึ้นพวก Resource Pack ที่เรามีขึ้นมาอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เนี่ยมันจะมาเจอกับ Fast Craft นะก็คือการ craft แบบรวดเร็ว ถ้าเราทำการกด Activate เนาะแล้วก็ เพียงเท่านี้มันก็จะเข้าไปใน world ที่เราจะเล่นละ เดี๋ยวนะมันอยู่ไหนนี่นะมันจะมาอยู่ตรงนี้ ส่วนสำหรับคำว่า remove เนี่ยก็คือเอาออกอันเนี้ยเอาเข้าอันนี้เอาออกอันเนี้ยคือของที่มีอยู่แล้วอันเนี้ยคือตรงที่ว่าเรายังไม่ได้ใส่เข้าไปอันนี้ให้เข้าใจประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับการ remove ก็คือการเอา resource pack ออกไปนั่นเองส่วน behavior ก็ลงเหมือนกันนะกด activate เหมือนกันเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมก่อนแล้วกันเนาะว่า เราจะสามารถคราฟของแบบรวดเดียวได้จริงๆหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะ ขอลองเปลี่ยนเป็นโหมดสร้างสรรค์นิดนึงแล้วก็ใส่ชาวบ้านเพื่อขึ้นมาเพื่อทำการเทรดของกับชาวบ้านให้ผู้ชมดูว่ามันสามารถเทรดของกับชาวบ้านได้แบบรวดเดียวจริงๆเนาะสำหรับ <laughs> ไม่ใช่สำหรับ add-on เป็น Resource Pack craft ของรวดเดียวอะไรประมาณนั้นให้เข้าใจกันประมาณนี้แล้วกัน ก็ตอนแรกสับสนนั่นเองเนาะเพราะว่าไม่ได้ใช้มานาน เอาล่ะตอนนี้ผมเกิดมาในโลกโลกหนึ่งเนาะ ปึ๊บ อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ย jungle เลย เกิดมาก็เจอ jungle เลยอันนี้เป็นอะไรที่โชคดีเกินไปละ เอาล่ะเฮ้ยผมเป็นสตีฟอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยทำไมเห็นแขนเหมือนสตีฟเลย น่าจะเกิดปัญหาสักอย่างหนึ่งนะ ผมจะเริ่มจากการตัดต้นไม้ก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา craft กล่อง craft แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ทำให้ดูว่ามันสามารถ craft ทุกอย่างรวดเดียวได้จริงๆสำหรับ การลงที่ <laughs> Resource Pack อันนี้ โอเค ต่อไปนะสำหรับคนที่เล่นในมือถือโดยตรงเนาะให้เราทำการกดเปิด Inventory ขึ้นมา หลังจากนั้นอ่ะให้เราเลือกไอ้ตรงเนี้ยใช้มือจิ้มเลยเนาะ ไปเลยครั้งหนึ่งแล้วก็ตรงเนี้ยผู้ชมจะสังเกตว่าไอ้เจ้าลูกศรตรงเนี้ยมันเปลี่ยนของเรามันเปลี่ยนไปเนาะถ้าเราทำการกดที่ลูกศรตรงเนี้ยครั้งเดียวจะกลายเป็นว่ามัน craft มาทั้งหมดเลย หรือเราจะกดตรงนี้ก็ได้ stick แล้วก็กดตรงนี้ ปึ๊บมันก็จะ craft stick มาทั้งหมดเลยเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเจ๋งเลยนะอันนี้สำหรับในส่วนของตรงนี้นะอันนี้ผมแบบ รู้สึกค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับ Resource Pack ตัวนี้เนาะ ผมตอนนี้ผมได้ทำการเสกชาวบ้านแล้วก็ เอากระดาษออกมาแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ผู้ชมดูแล้วกันว่ามันสามารถแลกของกับชาวบ้านทีเดียวได้จริงๆแต่สังเกตตรงนี้เนาะว่าลูกศรตรงนี้ก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน เพียงแค่เราเอากระดาษตรงนี้มาใส่ไว้ ปึ๊บแล้วก็เอามาใส่ใหม่แบบนี้ เดี๋ยวนะผมโดนอะไร <laughs> โดนแมงมุมตีอย่างนั้นเหรอ อันนี้เรามาทำคลิปรีวิว add-on ไม่ใช่รีวิวแจก รีซอสแพค นะทำไม แมงมุมมาขยุ่มผมอย่างนี้ โอเคจบเป็นที่เรียบร้อย นี่นะจะสังเกตให้ผู้ชมเห็นเมื่อกี้ ว่าเราสามารถเอาไอ้เนี่ยมาไว้ตรงนี้ได้แล้วก็กดตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บเพียงเท่านี้เราไม่ต้องมาคอยกดแบบ เงี้ยทีละครั้งทีละครั้งเนี่ยมันน่าเบื่อเนาะแล้วก็กดแบบ มาอย่างเงี้ยทีเดียวเลยมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะสำหรับผมอะ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคเลยนะอะไรแบบที่ว่าสามารถช่วยให้เราทำได้แบบนี้เนาะ สำหรับรีซอสแพ็คนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็มีเพียงประมาณเท่านี้แหละถ้าชอบก็ฝากผู้ชมกดไลค์เนาะแล้วก็ถ้าชอบมากๆกดติดตามไว้แล้วก็ถ้า อยากจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะฝากคลิปเอาชีวิตรอดผมด้วยแล้วกันเนาะผมก็พยายามทำอยู่นะ แต่ว่าอาจจะมีคลิปพวกนี้แหละมาแทรกบ้างอะไรอย่างนี้เวลาแบบ ผมมีเวลาทำคลิปน้อยอะไรเงี้ยผมก็จะมาแทรกอะไรไว้แบบนี้แล้วกันเนาะจะได้แบบเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมด้วยนั่นเองเนาะ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะเอาละครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย เอาเลยครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการลงนิดนึงแล้วกันเนาะเมื่อกี้ผมก็ลืมพูดไปเลยเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้มาไว้สักช่วงสักตอนหนึ่งแล้วกันเนาะอันนี้ก็ลงลืมไปหมดเลย ก็ให้เรามาตรงนี้นะ ที่ ตัวอะไรล่ะ จัดการไฟล์อ่ะผมจะลงผ่านตัวจัดการไฟล์นะจะไม่ลงผ่าน ES ไฟล์หรือไอตัว Z นะก็จะลงผ่าน ES ไฟล์เอ้ยลงผ่าน Media File เลย ให้เราไปหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมามันจะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนั่นแหละ ปึ๊บแล้วก็มันจะมี เดี๋ยวผมจะลองหาดูแล้วกันเนาะมันจะมีอยู่เดี๋ยวผมหาให้ดู มันจะเป็นในส่วนของเจ้าตัวนี้นะ fastcraft .mcpack เดี๋ยวนะ มาที่ดาวน์โหลดเนาะแล้วก็มาเจอกับตัวนี้ ทำการกดที่ตัวนี้นะแล้วก็กดเพิ่มเติม ตอนแรกอ่ะผมไม่มั่นใจว่าผู้ชมอ่ะโหลดมาแล้วมันจะเป็นนามสกุลไหน มันจะมีอยู่2นามสกุลเนาะสำหรับวิธีการลงของผมผมจะไม่ได้ลงแบบแตกไฟล์เนาะ นี่นะถ้าเป็นไฟล์ zip มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะสำหรับเครื่องผมนะ แต่ว่าผมจะไม่ลงแบบไฟล์ zip ก็คือแบบแตกไฟล์ผมจะลงแบบ เป็นไฟล์ mcpack เนาะ mcpa นะ แล้วก็ ck เนาะ ปึ๊บกดตกลง หากคุณแก้ไขนามสกุลไฟล์ทำให้ไม่สามารถเปิดไฟล์ได้แต่ว่า ถ้าไฟล์นามสกุลเราถูกต้องเราจะสามารถเปิดได้เนาะ กดไปที่ จุดที่ว่าเราอันนั้นไปแล้วเนาะกดไปที่เอกสารตรงเนี้ยของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะให้เราเลือกว่าเราจะเปิดไปที่ไหนเนี่ย ของผมมันมีเปิดเพิ่มเติม ของผมมันจะขึ้นคำว่า Minecraft ให้นะ ผมไม่ชอบโลโก้ Minecraft เวอร์ชันล่าสุดเลย มันเหมือนของปลอมไงไม่รู้ทุกคน แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะ เดี๋ยวมันจะเด้งเข้าไปที่เกม Minecraft ของเราเองเนาะ พอมันเด้งเข้าไปในเกม Minecraft ของเราแล้วอ่ะ ถ้าสมมุติว่ามันลงได้นะ บริเวณตรงเนี้ยที่เมาส์ผมชี้อยู่อ่ะ มันจะขึ้นคำว่า import สำเร็จ ก็คือเป็นคำว่าภาษาอังกฤษเป็นคำว่า import เรียบร้อยแหละสำเร็จแล้ว หรือถ้ามันขึ้นคำว่า fail แปลว่าเรา import resource pack หรือ add-on เข้าไม่สำเร็จเนาะ วิธีการลงเนี่ยสามารถลงได้ทั้ง resource pack แล้วก็ add-on นะทำเหมือนกันเลย แต่ตรงนี้ของผมมันจะขึ้นว่า fail เพราะว่ามันลง resource pack ซ้ำมันเอง